สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ มีพี่น้องอสม วันนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ หลายวันมานี้มีพี่น้องอสมบ่นว่าเข้าแอป สมาร์ท อสมไม่ได้ ทำยังไงจึงจะเข้าได้ สำหรับวันนี้จะมาบอกวิธีครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูสาเหตุว่ามันเข้าไม่ได้เพราะอะไรก่อนด้วยนะครับ คือถ้ากดแล้วมันเข้าไม่ได้แล้วมันหมุนติ้วติ้วไม่ไปไหนมาไหนนั่น อันนั้นมันเป็นเพราะวันนั้นแอป สมาร์ท อสมล่มก็ต้องหยุดไม่ต้องไปเข้ามัน รอเข้าวันใหม่นะครับหรือเข้าเวลาใหม่ เช่นเข้าตอนกลางวันไม่ได้เย็นๆค่อยไปเข้าทำนองนี้ ถ้ามันหมุนหมุนติ้วติ้วน่ะคือระบบล่มเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าในวันเดียวกันน่ะเครื่องคนอื่นเขาเข้าได้เขาเข้าใช้งานได้ ขณะเดียวกันที่คนอื่นเขาเข้าใช้งานได้น่ะเราเข้าไม่ได้ อันนั้นจึงเป็นเพราะเครื่องโทรศัพท์ของเรามีปัญหา หรือว่าในตัวแอปของเรามีปัญหานะครับ วิธีแก้ไขนี่ก็ต้อง ทำได้หลายอย่างครับอันที่หนึ่งลบแอปเก่าทิ้งเลยแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่ ถ้าลบแอปเก่าทิ้งแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งใหม่ไม่เป็นก็ถือเครื่องไปหาคุณหมอของเราคุณหมอรพสตเขาทำเป็นนะครับลบแอปทิ้งแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้ใหม่ จึงเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ การเข้าใช้แอป สมาร์ท อสมนี่ จะต้องอัปเดตอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ซึ่งการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนี่ก็มีวิธีทำ ก็วิธีตรวจสอบว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยัง ดูครับ ก่อนที่จะเข้าก่อนที่จะเข้าใช้งานก็ต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน ดูครับวิธีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดทำยังไงแอป สมาร์ท อสม อันนี้เราจะสมมติว่าเป็นหน้าจอโทรศัพท์ของท่านที่เชื่อมต่อเน็ตแล้วนะครับ ถ้าโทรศัพท์เป็นระบบ Android นะครับ ก็ให้หา ที่หน้าจอเลื่อนหาที่หน้าจอเลื่อนหาตัวนี้ครับ Play Store นะครับ ที่เป็นสี ฟ้าสีเขียวสีแดงสีเหลืองแล้วก็กรอบสีขาวนี่ พอเจอตัวนี้แล้วก็เอามือกดตามลูกศรชี้นะครับ กดที่ Play Store เข้าไป พอกดเข้าไปแล้วก็เอามือไปกดค้นหาครับ ตรงค้นหาให้เพนกระพริบกระพริบแล้วพิมพ์คำว่าแอป สมาร์ท อสม พอพิมพ์คำว่าแอป สมาร์ท อสม แล้วเอามือเอามือกดเครื่องหมายค้นหาตรงนี้ กด ใสๆ เป็นด้ามตรงนี้กดค้นหาก็จะเจอ รูป สมาร์ท อสม สีม่วงอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วก็เอามือกดตรงที่รูป สมาร์ท อสม ดูนะครับ ถ้าของใครอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วล่าสุดในเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เวอร์ชัน สองจุดสามสาม นะครับ ถ้าใคร เจอแบบนี้ คือมีรูปแอป สมาร์ท อสมอยู่ตรงนี้ แล้วแถบสี ออกฟ้านะครับ แล้วก็ตัวหนังสือสีขาวว่าเปิด แบบนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดใช้งานได้เลย เปิดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เอามือกดเปิดปุ๊บ ก็จะ เข้าไปหน้าจอนี้ได้ คนที่เข้าได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้าแอปได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนใครทำมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด ตัวแถบสีฟ้านี้ ตัวหนังสือสีขาวนี้จะเป็น ตัวหนังสือไม่ไม่ได้บอกว่าเปิด บอกว่าอัปเดต ก็ให้ท่านเอามือกดตรงนี้ ตรงที่พิมพ์ขาวๆว่าอัปเดตนี่ กดปุ๊บ ระบบก็จะทำการติดตั้งอัปเดตใหม่จนแล้วเสร็จ พอทำแล้วเสร็จมันจะขึ้นว่าเปิดอย่างนี้ ก็มือเปิดเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งใครเข้าใช้งานได้ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเข้าไม่ได้มันจะเป็นแบบอื่น ดังต่อไปนี้ครับ เอาละครับ ในการเข้าไม่ได้นะครับ สมมติว่าเรากดที่หน้าจอก็ได้ ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรามันจะมี ตรงเข้าแอป สมาร์ท อสมเรากดเข้าไปแล้ว ถ้ามันเข้าไม่ได้ส่วนใหญ่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เท่าที่เจอปัญหานี่ จะขึ้นขึ้นหน้าจอมาแบบนี้ ซึ่งการขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นี่ ถ้าเราอยากจะเข้าใช้งานเราก็ต้องพิมพ์เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเราเข้าไป แล้วก็พิมพ์รหัสผ่าน ใครจำรหัสผ่านไม่ได้พิมพ์พิมพ์อะไรเข้าไปก็ได้ นะครับ ใครจำรหัสผ่านได้พิมพ์เข้าไป ใครจำรหัสผ่านไม่ได้ ก็พิมพ์รหัสอะไรก็ได้เข้าไป นะครับ เสร็จแล้วก็มากดมาติ๊กเครื่องหมายถูกยอมรับตรงนี้ให้ให้มีเครื่องหมายถูก แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ อันนี้ต้องทุกครั้งนะครับ ครับใส่เลขประชาชน สิบสาม หลักแล้วก็รหัส แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูกให้เป็นแบบนี้ก็กดเข้าสู่ระบบครับ ซึ่งถ้าใครกดเข้าสู่ระบบแล้ว มันแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าเลขบัตรประชาชนหรือรหัสผ่านไม่ถูกต้อง ก็ให้เราเอามือกดตรงที่คำว่าตกลง เอามือกดตกลงนะครับ หลังจากนั้นให้กด พอกดตกลงเสร็จ พอกดตกลงเสร็จนะครับ ให้ไปกด ตรงที่ ลืมรหัสผ่านครับ ให้ไปกดตรงที่ลืมรหัสผ่านนะครับ พอเอามือกดตรงที่ลืมรหัสผ่านปั๊บ เขาก็จะให้เข้ามากรอกข้อมูลเราใหม่ เราก็กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ชื่อ อันนี้ใส่เฉพาะ ชื่อตามบัตรประชาชนนะครับไม่ต้องใส่นายหรือนาง ใส่ชื่อตามข้อมูลตามบัตรประชาชนเลยใส่นามสกุลตามบัตรประชาชนแล้วก็กดเลือกปีเกิด ก็เอามือกดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อนหาพศเกิดของเราก็เอามือกดเลือกพศเกิด ต่อมาก็มาเลือกเดือนเกิดโดยเอามือกดสามเหลี่ยมตรงนี้แล้วก็เลื่อนหาเดือนที่เกิดแล้วก็เอามือกด เลือกเดือนที่เกิด ตรงนี้ก็มากดสามเหลี่ยมตรงนี้วันเกิดก็เลื่อนหาวันเกิดของเราก็วันที่เกิดนะครับก็เอามือกดตรงนั้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ พอพิมพ์วันเดือนปีเกิดเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ พิมพ์รหัสหลังบัตรประชาชนก็เปิดบัตรประชาชนดูเลย ด้านหลังบัตรประชาชนสองตัวแรกจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นเลขทั้งหมดพิมพ์ไม่ถูก เสร็จแล้ว พอถึงขั้นตอนนี้เราตั้งรหัสผ่านใหม่ไปเลยนะครับ เราเอาตัวเลขที่เราคาดว่าจะจำได้แม่นๆพิมพ์เข้าไปหกตัวนะครับ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งเลขอะไรก็ได้ พิมพ์หกตัวเข้าไป เสร็จแล้ว ยืนยันรหัสผ่านนี่ เราก็พิมพ์เลขตัวเดิมที่เราตอนตอนเราพิมพ์ครั้งแรกนี่ ตอนเราพิมพ์ครั้งแรกรหัสผ่านอะไรเช่นเราพิมพ์พิมพ์ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำนองนี้ พอมาถึงขั้นตอนยืนยันรหัสผ่านนี่เราก็พิมพ์ตัวเลขเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเสร็จแล้วก็กดบันทึกเอามือกดบันทึก ก็จะแจ้งเตือนข้อความขึ้นมาว่าท่านต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใช่หรือไม่ก็กดเอามือกดยืนยันนะครับ จากนั้นก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าบันทึกสำเร็จก็มือกดตกลง เสร็จแล้ว มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ หน้านี้นะครับ พอมาเด้งเข้ามาหน้านี้ เด้งหน้าจอขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะเข้าแล้วก็พิมพ์ เลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเราเข้าไปแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ พิมพ์รหัสผ่านเข้าไปแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ถ้าเราเข้าได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเข้าไม่ได้มันจะเป็นแบบนี้ ทำเสร็จแล้วมันก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ สมมติว่า พอถึงขั้นตอนบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะมันเด้งมาหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์เลขประชาชนสิบสามหลักเราเข้าไปแล้วก็กดรหัสผ่านตามที่ตั้งใหม่กดเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ถ้ายังขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนหรือรหัสผ่านไม่ถูกต้องเรากดตกลงใหม่ครับกดตกลงอีกครั้งแล้วก็กดตรงลืมรหัสผ่านแล้วทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ แล้วก็มาเข้าใหม่มันก็จะเข้าได้ครับ บางคนจะได้ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ บางคนจะได้ทำแบบนี้บ่อยๆก็จึงจะเข้าได้นะครับ เอาละครับใครมีปัญหา เข้าไม่ได้ก็ลองทำตามดูครับ และบางคนก็จะได้ทำบ่อยๆ คือพอพอไปเข้าครั้งใหม่มันขึ้นหน้าจอมาแบบเดิมเนี่ยก็ทำใหม่แบบนี้เรื่อยๆนะครับก็จะเข้าได้นะครับ สวัสดีครับ